สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนออนไลน์ ในหนังสือวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนนะคะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันอย่างปลอดภัย อ่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอันตรายนะคะจากการติดตั้งซอฟต์แวร์บนอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
อันตรายจากการติดตั้งซอฟต์แวร์บนอินเทอร์เน็ตนะคะ เมื่อคอมพิวเตอร์ของเรานะคะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ง่าย และมีความเร็วสูงทำให้การประมวลผลของคอมพิวเตอร์นะคะทำงานกับ iCloud คอมพิวเตอร์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า การประมวลผลเป็นกลุ่มก้อนเมฆ การประมวลผลร่วมกันนะคะ และใช้ทรัพยากรบางอย่างร่วมกัน ได้รวมไปถึงการติดตั้งซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมต่างๆนะคะ จะช่วยให้วิธีติดตั้งซอฟต์แวร์ที่เก็บไว้บนอินเทอร์เน็ตหรือบนระบบ iCloud ทำให้ไม่ต้องใช้หน่วยความจำของคอมพิวเตอร์นะคะ ในการติดตั้งซอฟต์แวร์ให้เหมือนกับอดีต ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมต่างๆนะคะ ที่เป็นอันตรายหรือส่งผลเสียต่อการทำงาน ทำให้นะคะไม่สะดวกต่อการใช้งานได้หลายประเภท เช่น ไวรัส โทรจัน สปายแวร์ วอร์ม เราเรียกกลุ่มของโปรแกรมเหล่านี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อมุ่งร้ายต่อคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เรียกว่า มัลแวร์ มัลแวร์นะคะ เป็นโปรแกรมประสงค์ร้าย เป็นชื่อเรียกโดยรวมของเหล่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทุกชนิดนะคะ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อมุ่งร้ายต่อคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ อย่างเช่น การทำให้ระบบคอมพิวเตอร์เสียหาย ข้อมูลเสียหาย ขโมยข้อมูล ขโมยรหัสผ่าน หรือควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างมัลแวร์ที่น่าสนใจกันนะคะ ไวรัสนะคะเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยเอาตัวเองไปแนบหรือติดกับไฟล์ที่ต้องการเรียกใช้งาน เนื่องจากไวรัสนะคะจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการเรียกใช้ไฟล์ ซึ่งจะทำลายระบบคอมพิวเตอร์ทำให้คอมพิวเตอร์ของเรานะคะทำงานได้ช้าลง ข้อมูลเสียหายหรือหายไป และแพร่กระจายต่อไปนะคะ สอง Worm Worm นะคะเป็นมัลแวร์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยย่อลงมาจากมัลแวร์ในคอมพิวเตอร์ มีลักษณะในการโจมตี โดยกระจายตัวเองไปยังไฟล์ต่างๆนะคะ โทรจันนะคะเป็นโปรแกรมที่หลอกให้ผู้ใช้งานเปิดไฟล์หลอกว่าปลอดภัย แต่เมื่อเปิดแล้วนะคะจะมีโปรแกรมที่แฝงตัวมาสำหรับขโมยข้อมูลหรือทำลายระบบคอมพิวเตอร์ โดยโทรจันนะคะส่วนใหญ่จะถูกแนบมากับอีเมล โดยหลอกว่าท่านถูกรางวัลหรือหลอกว่าบัญชีการเงินในอินเทอร์เน็ตมีปัญหา สปายแวร์คือโปรแกรมที่แอบดูและบันทึกพฤติกรรมการใช้งานของผู้ใช้ และขโมยข้อมูลส่วนตัว เช่น บัญชี ชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน หรือข้อมูลทางการเงิน หรือพฤติกรรมการค้นหาข้อมูลของเครื่องนั้น พร้อมทั้งส่งข้อมูลดังกล่าวไปในเครื่องปลายทางที่ไม่ระบุเอาไว้อีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูวิธีป้องกันมัลแวร์กันนะคะ อ่า ข้อหนึ่งนะคะ อัปเดตคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์ในเครื่องอย่างสม่ำเสมอ วิธีป้องกันข้อที่สองนะคะก็คือติดตั้งโปรแกรมป้องกันมัลแวร์ในคอมพิวเตอร์ สาม ไม่คลิกข้อความที่แสดงโฆษณาหรือหน้าโปรแกรมต่างๆที่แปลกปลอมระหว่างการใช้งาน สี่ ไม่ดาวน์โหลดโปรแกรมจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะ มาติดตั้งในคอมพิวเตอร์ของเรา ห้า ไม่เปิดอีเมลหรือไฟล์แนบต่างๆที่ไม่รู้จัก ต่อไปนะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก กันนะคะ กิจกรรมที่สามนะคะ อันตรายจากการติดตั้งซอฟต์แวร์บนอินเทอร์เน็ต อ่ะ ให้นักเรียนนะคะศึกษาวิธีการป้องกันอันตรายจากมัลแวร์นะคะ แล้วออกแบบเป็นแผนภาพความคิดนะคะ อ่ะ เมื่อกี้นะคะ คุณนุชได้สอนวิธีการป้องกันอันตรายจากมัลแวร์ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทำแผนภาพความคิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะ วิธีป้องกันนะคะก็คือ อัปเดตซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการอย่างสม่ำเสมอ ไม่เปิดอีเมลหรือไฟล์แนบต่างๆที่ไม่รู้จัก ต่อไปนะคะ ติดตั้งโปรแกรมป้องกันมัลแวร์ในคอมพิวเตอร์ ไม่ดาวน์โหลดโปรแกรมจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือมาติดตั้งในคอมพิวเตอร์ ไม่คลิกข้อความที่แสดงโฆษณาหรือหน้าโปรแกรมต่างๆที่แปลกปลอมระหว่างการใช้งานนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้รู้จักอันตรายนะคะจากการติดตั้งซอฟต์แวร์บนอินเทอร์เน็ตกันแล้วนะคะ อ่าครูนุชก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย ก่อนออกจากบ้านนะคะก็ควรที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคกันด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ